ก็เป็นประเด็นต่อเนื่องล่ะครับสำหรับ การ นะครับ ลงจาก วงแสงทองของน้องเพลงพิมพ์ลดานะครับ งานนี้กลุ่มก้อน เอฟ ซี ตัวยงนะครับได้มีการพูดคุยกันนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ไปอ่านคอมเมนต์ได้หลายคอมเมนต์นะครับย้ำนะครับเรื่องนี้ เป็นสิ่งที่ เอฟ ซี ตัวยง ของน้องเพลงพิมพ์ลดานะครับเป็นคน คิดกันเองคุยกันเองในกลุ่มเขานะครับไม่เกี่ยวกับน้องเพลงนะครับ ประเด็นที่เขาคุยกันนั่นก็คือ นะครับจะมีช่องทางไหมที่จะเข้าไปขอโอกาสจากบอสบิ๊กนะครับผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค อิริยาบถเป็นการเบาไถ่ถามกัน นะครับ หรืออยากจะ ให้น้องเพลงพิมพ์ลดาไปรับเชิญตามวงหมอลำต่างๆอันนี้ มันที่เป็นคือจังกรณี อันนี้คือเรื่องในอดีตนะครับก็เหมือนกรณีของกลุ่มก้อน ของน้องคอปเตอร์แหละครับ จะทำแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งงานนี้หลายคนแสดงความคิดเห็น อย่างตรงไปตรงมาล่ะครับบางคนก็บอกว่า เขาไปขอโอกาสเขาไปขอเข้ามากราบขอโทษบอสบิ๊กเพื่อขอโอกาสเพื่อนได้มีเวที นะครับเพื่อให้น้องเพลงพิมพ์ลดาได้แสดงความสามารถดีกว่าไหม อันนี้เป็นปฏิกิริยาหลังจาก After Shock นะครับการลงจากวงแสงทองของน้องเพลงพิมพ์ลดาครับซึ่งล่าสุดนะครับคนที่ใกล้ชิดน้องเพลงพิมพ์ลดาก็ได้มีการลงตามน้องเพลงพิมพ์ลดามาเพื่อที่จะดูแล ในฐานะเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะครับ นี่คือ ข่าวข่าวที่มันเป็นประเด็นและกำลังแรงอยู่ในโลกโซเชียล และก็สืบเนื่องมา ว่าน้องเพลงหลังจากลงจากวงแสงทองแล้วจะก้าวไปต่อบนเวที อะไร หรือจะออกมารับงานเอง หรือ จะไปรับเชิญเหมือนที่ผมเว้าไว้ข้างต้น อันนี้มันเป็นไปได้หลายช่องทางครับแต่ว่าสิ่งที่ เอฟ ซี ตัวยง เอฟ ซี พันธุ์แท้ที่ติดตามน้องเพลงพิมพ์ลดามาโดยตลอด ต่างมีการเว้ากันเสนอ แนวคิดของแต่ละคนนะครับ ว่า ขอโอกาสบอสบิ๊ก ดีกว่าไหม จะเป็นไปได้ไหม นะครับย้ำนะครับนี่เป็นแนวความคิดของทางกลุ่ม เอฟ ซี เขาเองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับตัวน้องเพลงเอง นะครับส่วนน้องเพลงตอน หมู่บ้านเนี่ยเพิ่นก็ไลฟ์สดอธิบายชัดเจนแล้วนะครับถ้าใครมีโอกาสได้เข้าไป เว้าไว้ได้เข้าไปฟังได้เข้าไปเมือง การชี้แจงของน้องก็อาจจะได้รู้ ต้นสายปลายเหตุและหลายๆเรื่องนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของน้องเพลงพิมรดา ที่นะครับจะใช้พื้นที่โลกโซเชียลของเจ้าของชี้แจงหรือนำเสนออิหยังก็ตามแต่นะครับ แต่ประเด็น ที่มีการบอกกันในกลุ่มก้อนของ เอฟ ซี เนี่ยครับที่บอกว่าจะมาขอโอกาสบอสบิ๊ก นะครับในการที่จะมาอยู่กับค่ายโตเกียวมิวสิคหรือเปล่าหรือจะขอมาเป็นรับเชิญบนเวทีค่ายโตเกียวมิวสิคอันนี้เฮาก็บ่ทราบได้เพราะมันเป็นแนวความคิดนะครับของ เอฟ ซี ที่เขา support ที่เขานะครับให้กำลังใจน้องเพลง ด้วยดีเสมอมาบ่ทิมบ่ป้ากันนั่นแหละครับแต่อีเลยบทนี้ นะครับ ฝากฟังทั้ง บอสบิ๊กเองเพิ่นก็บ่ได้รับรู้เพิ่นก็ยังบ่ทราบข่าวทราบข่าวมันเป็นการ พูดคุยในกลุ่มนะครับซึ่ง ผมนะครับก็ได้ไปเห็นได้ไปอ่านคอมเมนต์ ก็เลยอยากนำมาขยายความนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้ฟังว่ามันเป็นไปได้หรือ มันจะเป็นไปได้ไหมเพราะอิริยาบถนะครับอย่างในหลายเพจ นะครับได้มีการนำคลิปเก่าๆในการที่ นะครับสองผู้บริหาร และก็ศิลปินมาเว้ามาชี้แจง ว่า จะเลือกอยู่ค่ายไหน ระหว่างค่ายโตเกียวมิวสิคและก็วงแสงทอง ปรากฏว่าน้องเพลงตอบชัดเจน หนูอยากเป็นหมอลำ หนูอยากไปกับวงไง นั่นคือสิ่งที่เป็นคำตอบในวันนั้น แต่ถ้าเป็นวันนี้ การที่น้องเพลงนะครับจากการเว้าของ เอฟ ซี นะครับผมย้ำนะครับจากการเว้าของ เอฟ ซี ถ้า กลุ่ม เอฟ ซี อยากให้น้องเพลงนะครับเขามาขอขมาเขามาขอโอกาสกับบอสบิ๊ก มันจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด อย่าลืมครับหลังจากน้องเพลงประกาศลงจากวงแสงทองแล้ว ฝ่ายบอสบิ๊กเองเพิ่นก็ได้มีการโพสต์ คำคมสั้นๆล่ะครับ ฝ่ามีตา เรื่องนี้ ในมุมมองของผมตัวผมเองส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมว่าเป็นไปได้ยากครับ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้น วันนั้นในไลฟ์สด หลังป้ายเป็นค่ายโตเกียวมิวสิก ตัวน้องเพลงเอง พูดชัดเจนเว้าชัดเจนว่าจะไปอยู่น้ำไผ มันสร้างความไม่พอใจให้แก่ เอฟ ซี บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และกับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกเป็นอย่างมากครับ นะครับ อย่าลืมนะครับบอสบิ๊ก เป็นผู้สื่อเพลง เป็นผู้ นะครับ นำบทเพลงจากปลายปากกาของอาจารย์ปิ๊กภูวรินทร์ มาให้ น้องเพลงพิมพ์ลดาได้ขับร้อง จนมีชื่อมีเสียงเอาละตัวน้องเพลงเองอาจจะบอกว่า ตัวเองได้รับการปลุกการปั่นจาก แม่แพรวพราวอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของน้อง นั่นมันเป็นคำเว้าในอดีตครับ แต่ปัจจุบันนี้ ถ้าน้องเพลงจะก้าวเข้ามาขอโทษขอขมาขอโอกาสจากบอสบิ๊ก ในมุมของส่วนตัวของผมเลยล่ะครับผมตอบไปแล้วครับ เป็นไปได้ยากครับ แต่ส่วน เอฟ ซี น้องเพลงจะมีความพยายามหรือจะ หาพื้นที่ให้น้องได้มีโอกาสยืนบนเวทีอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของ เอฟ ซี เขาครับเพราะเขาก็รักเขาเชียร์ศิลปินของเขาเองส่วนประเด็นที่มันเกิดขึ้นหลักการตั้งคำถามเพราะว่ามีมากมายแน่นอนล่ะ โดยเฉพาะกลุ่ม เอฟ ซี ของ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลายคนเขาจดจำเหตุการณ์เมื่อนั้นครับหลายคนเขาเจ็บใจ เจ็บฝังใจกับเหตุการณ์เมื่อนั้น ผมเชื่อว่า เป็นไปได้ยากครับ ผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารการเว้าการจาของ เอฟ ซี นะครับไม่เกี่ยวกับตัวน้องเพลงนะครับ เป็นการเว้าในกลุ่มของ เอฟ ซี ตัวยง ที่มีการเว้ากันว่าปรึกษากันว่าอยากจะ ให้น้องเพลง มาขอโอกาสจากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ